เสียดายครับเสียดายมากๆครับแต่ไม่เสียใจเลยครับสำหรับทัพช้างศึกฟุตบอลทีมชาติไทยของเราเมื่อวานนี้ครับโอ้โหพ่ายให้กับอุซเบย์ไป2-1ครับแต่ก็เรียกได้ว่าสู้แบบสมศักดิ์ศรีจริงๆครับแล้วก็หยุดแค่รอบ16ทีมสุดท้ายแต่ก็ถือว่าทำได้อย่างดีเลยครับในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพถึงแฟนๆฟุตบอลชาวไทยบางกลุ่มนะครับจะมีดราม่าออกมาวิพากษ์วิจารณ์ในบางเรื่องนะครับของทีมชาติไทยแต่สุดท้ายแล้วสำหรับความรู้สึกส่วนตัวของนัทเองครับนัทคิดว่าไทยสู้อย่างเต็มที่แล้วและก็ทำได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วนะครับยังไงก็ตามแต่นัทจะเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับทัพช้างศึกของเราต่อไปครับและสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับรายการฟุตบอลเนี่ยคึกคักและก็หนาแน่นมากๆเลยนะครับและมีคู่สำคัญมีคู่ใหญ่ๆเนี่ยลงเตะหลากหลายคู่เลยครับและสำหรับตัวจี๊ดครับนัดไม่ลืมครับกับ3ตัวจี๊ดที่จะให้พี่ทุกท่านเลือกมองนะครับก็สำหรับคู่แรกครับให้มองไปที่ทางด้านของสเปอร์ครับเปิดรังเหย้าต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดได้เลยครับซึ่งแน่นอนว่าเบรนท์ฟอร์ดเองเนี่ยเป็นทีมหนีตายอยู่ในพรีเมียร์ลีกณปัจจุบันครับส่วนด้านของสเปอร์เองเนี่ยครับต้องการคะแนนเพื่อที่จะทำอันดับให้ดีกว่านี้ครับตอนนี้ก็อยู่ใน top 4ก็ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมครับสเปอร์เองเนี่ยวันนี้ครับมาตรฐานฟุตบอลนะครับดีกว่าทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดอยู่แล้วถึงช่วงหลังจะมีสะดุดให้เห็นบ้างนะครับแต่วันนี้ได้เปรียบที่เล่นในถิ่นของตัวเองครับวันนี้ถึงแนวรุกเนี่ยจะขาดตัวหลักอย่างซอนไปแต่สุดท้ายแล้วครับคุณภาพของตัวผู้เล่นที่ยังเหลืออยู่ครับขุมกำลังที่ยังมีอยู่ก็เหนือกว่าทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดแบบชัดเจนครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้ครับให้มองนะครับไปที่ทางด้านของสเปอร์ได้เลยครับเชื่อว่าอย่างน้อยที่สุดจะเบียดเอาชนะทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดได้อย่างน้อย1ประตูครับตัวจี๊ดตัวแรกให้มองไปที่สเปอร์ได้เลยครับและตัวจี๊ดตัวที่2ครับก็เป็นคู่บิ๊กแมตช์เลยทีมรักเบอร์1ของนัดลงเตะด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นด้านของลิเวอร์พูลครับจะเปิด รังเหย้าต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนั่นเองครับก็สำหรับวันนี้คู่นี้อย่าพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับก็วันนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเรื่องขุมกำลังอาจจะดูแล้วไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันเท่าไหร่ผลงานช่วงหลังของด้านลิเวอร์พูลเองดูดีมากๆนะครับส่วนด้านเชลซีเองครับก็บอกว่าทำผลงานได้ดีครับ แต่วันนี้เนี่ยเสียเปรียบด้วยการออกมาเล่นเป็นทีมเยือนและสถิติในบ้านของลิเวอร์พูลเองบอกเลยว่าแข็งแกร่งเสียเหลือเกินครับถึงวันนี้ขุมกำลังของลิเวอร์พูลจะขาดตัวหลักอย่างวาตารุเอนโดนะครับรวมไปถึงโมฮาเหม็ดซาลาห์แต่ก็ยังมองว่าคุณภาพของฟุตบอลของลิเวอร์พูลวันนี้ก็ยังดูดีครับและวันนี้ครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยบังคับให้ชนะเชลซีขาดอย่างน้อยถึง2ตุงเลยนะครับถึงจะทำให้แฟนลิเวอร์พูลมีความสุขวันนี้ครับขออนุญาตเลือกมองและซื้อใจไปที่ทีมรักเบอร์หนึ่งอย่างทางด้านของเชลซีเลยครับว่าวันนี้มีโอกาสที่จะยันเสมอในเวลา90นาทีนะครับหรือมีโอกาสที่จะทำเซอร์ไพรส์เอาชนะลิเวอร์พูลด้วยและแย่ที่สุดของเชลซีในค่ำคืนนี้จะแพ้ลิเวอร์พูลไม่เกินผลต่าง2ประตูครับตัวจี๊ดตัวที่2ให้มองไปที่เชลซีได้เลยครับคู่ที่3ครับคู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านของแอตเลติโกมาดริดครับจะเปิดรังเหย้าต้อนรับการมาเยือนของราโยเบกาโน ซึ่งแน่นอนครับคุณภาพของทีมแท็กติกมาตรฐานฟุตบอลทุกอย่างครับอยู่ที่แอตเลติโกมาดริดหมดเลยนะครับ ราโยเบกาโนเนี่ยไม่น่าจะต้านทานไหวอยู่แล้วนะครับเพราะว่าช่วงหลังเองเนี่ยฟอร์มของทีมเยือนอย่างราโยเองก็ไม่ได้ดูดีอะไรเลยครับและสำหรับวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าแอตเลติโกมาดริดเนี่ยในเรื่องของขุมกำลังก็ถือว่าพร้อมนะครับถึงจะช่วงหลังลงเตะถี่ก็ตามแต่นะครับแต่สุดท้ายแล้วก็ยังมองว่าวันนี้ครับ แอตเลติโกมาดริดจะชนะราโยเบกาโนด้วยผลต่าง2ประตูตัวจี๊ดตัวที่3ให้เรียกมองไปที่เจ้าถิ่นอย่างแอตเลติโกมาดริดได้เลยครับและนี่คือ3ตัวจี๊ดที่นัดหยิบยกมาฝากครับก็ใครชอบตามมาได้เลยครับ